สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
17:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง และอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายมาร์ค กูดดิ้ง ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยนายมาร์ค กูดดิ้งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักรมาก่อน เวลา 18:03 นาทีนายคินซัง ดอจิ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทยนายคินซังดอจิเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเขตปกครองฮาราชอาณาจักรภูฏานมาก่อน เวลา 18:07 นาทีนายหานจื้อเฉียง ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายหานจื้อเฉียงเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีสำนักอำนวยการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน เวลา 18:15 นาทีนายซาเฮบซาดะแอหมัดคาน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยนายซาฮิบซาดาอาเมดคานเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคิวบามาก่อน เวลา 18:19 นาทีนายเดวิด เดลี่ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสาส์นตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย นายเดวิด เดลี่ เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรมเอเชียและแปซิฟิก กระทรวงการต่างประเทศ สหภาพยุโรปมาก่อน เวลา 18:23 นาทีนายโจเซ่ บอร์จิส โดส ซังโตส จูเนียร์ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสาส์นตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทย นายโจเซ่ บอร์จิส โดส ซังโตส จูเนียร์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล ณ เมืองฮูสตัน สหรัฐอเมริกามาก่อน สมเด็จพระ